นั่น นี่เด๋
โอ้
นั่นเด๋
โอ้ย ยายบีไม่เห็นเนาะ
นั่นไง
ฮัลโหล
อะโด <laughs> เสียงดังฟังชัดปะ ต้องไปบอกกับแม่หนูรุ่นนี้ <laughs> แม่หนูบ่ได้ยิน อันนี้มื้อเช้าลุกขึ้นเปิดอัน โอเค อุ้ย ฉลาดบ่ ผมมุ้เจ้าว่าเอาใส่ในถุงเสื้อ <laughs> คุณหนาวใส่ในถุงเสื้อ บาด โทรศัพท์เหรอลูก ของพลอย อันนี้โทรศัพท์ของพลอย แล้วของเพชรอยู่ไหนลูก ของเพชรอยู่ไหน ไหนของเพชรอ่ะ เพชร นี่เด๋ ไหนเพชรอยู่ไหนลูก อ๋อ อ๋อ ไหน โอ้ นี่ไงโทรศัพท์หนูเหรอคะเนี่ย โทรหาย่าหรือยัง อึด โทรหาย่าทีนี่ เอาย่ารับแล้ว ย่ารับแล้ว ฮัลโหลย่า มากินข้าว เรียกย่ามากินข้าวก่อนเร็วๆ โทรหา โทรหาย่า เบิ่ง เบิ่ง ยายโทรหาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นไง นั่นไง ฮัลโหลย่า มากินข้าวกับน้องเพชร น้องพลอยหน่อยค่ะย่า เออ อะไรอ่ะลูก อ้าว โทรศัพท์เขาในนี่ออกบ่ได้บาดนี่ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เฮ้ย นี่ นี่ โทรตรงนี้ เอ้า ฮึบ นี่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ลูก นี่ยายจะสอน <coughs> นี่ เอา ยายจะสอนนะ อะไรอะ ขี้โพ่นะ ขี้โพ่ อ๋อ จะใส่ อ๋อ หนู เดี๋ยวยายจะใส่ให้ นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ลูก นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ โทรศัพท์ โทรตรงนี้ โทรออกตรงนี้ นี่ ของหนูก็มีนี่ นี่ นี่ นี่ไง เออ ใช่ ใช่ <laughs> กดพอ <laughs> ถึงน้มกัน แหม ไหน โอ้ หนูจะใส่ด้วยเหรอ มายายใส่ให้ โน่ เขียน เออ อันนี้เดี๋ยวยายจะสอนให้ก่อน อันนี้รถนะคะ นี่เสียงรถ นี่เสียงแมว นี่เสียงกระดิ่ง นี่ไฟ อันนี้คือน้อง อันนี้คืออะไรเนาะ ยิ้มยิ้มนี่ พระจันทร์เหรอเนี่ย อันนี้เสียงเพลง อันนี้คือเวลาโทรศัพท์ นี่หนูจะต้องโทรตรงนี้ นี่เห็นไหม แล้วหนูก็โทรออก โอเค ตรงนี้นี่เข้าใจไหม อันนี้กด อันนี้เป็นเสียง อันนี้คีย์บอร์ด อันนี้คีย์บอร์ดนะ อันนี้คือเสียงอะไร อ๋อ นี่กลางคืนนอนหลับ นอนไม่หลับ หนูก็ต้องกดตรงนี้ ไหนๆ ยาย พอกดเสร็จ หนูก็กดตรงนี้ไงนี่ กดตรงโทรออกตรงนี้ นั่นไงโทรออก อะไรเนี่ย แม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่นี่ เจ้าเป็นหยังอ่ะนี่ อ๋อ โหลเหรอลูก อ๋อ ฮัลโหลย่า ฮัลโหลย่าแตน ย่าแตนมาหาน้องพี่พลอยหน่อย ฮัลโหลค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า <coughs> โอ้ย แตก ยำอ่ะ หัวตะไอแตก โอเคแล้วพี่น้อง นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นพี่น้อง ไปแล้ว โอเค โอเค อึเลยลูก อึเลย <laughs> ฮะ นี่เด โอ้ นี่เด นี่โทรศัพท์ นี่เด คนนี่ นี่เด นี่เด อยู่นี่ เอาไหน ไหน ไหน เดี๋ยวยายโทรศัพท์หาหนูนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ กริ๊ง ฮัลโหล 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 อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยมากินข้าว เรียกพี่พลอยมากินข้าวก่อน พี่พลอยมากินข้าว มากินข้าวกับน้องเพชร น้องเพชรรออยู่นะ กินข้าวกับพ่อนะ พ่อบอย แม่แอน แม่แอนรอกินข้าวอยู่ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อ่ะ ออกได้ไหม ดูคนนั้นนะคะ ดูคนหนึ่งนะคะ มานี่ อึกับอึพร้อมกันนี่ ต้องเจ้าทาเบิ้งมานี่ นี่ไง นี่ไงลูก นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไง มันก็ออกตรงนี้ไง โอ้ โอ้ ลงขี้โผกัน ลงขี้โผกัน เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ฮะ ตูด วิธีหล่อ วิธีหล่อกัน วิธีหล่อกัน ดึงหัวส่ง ดึงหัวส่งยายบี อย่าว่าอย่าดึงหลุดนะ
พี่พลอย พี่พลอยทำอะไร อีหล่าดึงหัวลง
แม่แตนฝากหอมแก้มหน่อยนะคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวยายบีหอมให้ ยายบีหอมให้
สบายดีค่ะคนสวย หลานสาวยายแตนมีแต่คนน่ารัก ใช่ค่ะ เพื่อน
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง